Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เราก็จะไม่รับเงินเดือนแล้วเอามาใส่กันดั้มให้คุณผู้ชมดูนะครับ <laughs> ก็แย่แล้วคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรีวิวกันดั้มนะครับก็อย่างที่เห็นไปนะครับผมก็จะไม่รับเงินเดือนนะครับเหมือนกับท่านนายกรัฐมนตรี โอ๊ยเสียวหลังวาบๆไงไม่รู้นะครับแล้วเงินเดือนที่ผมได้นะครับหายไปไหนนะครับก็ต้องมาลงกับเจ้าตัวนี้เลยนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับเจ้าตัวนี้ไม่ใช่ของผมนะครับก็ขอบคุณพี่เจมส์ด้วยนะครับที่เอามาให้ทำรีวิวนะครับก็ขึ้น insert หน้าแกตรงนี้เลยนะครับใหญ่ๆนะครับเนี่ย ก็ขอบคุณนะครับที่เอามาให้ได้ให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับเจ้าตัวนี้คือThe Gundam Base นะครับ Unicorn Gundam Perfect Mobility โอ้ยชื่อมันอ่านโคตรยากเลยอะไรเนี่ยแป๊บนึงขออนุญาตไปอ่านใกล้ๆนะครับ The Gun ไม่ใช่กำ The Gundam Base Limited Unicorn Gundam Perfectibity ชื่อมันแบบลิ้นพันเลยครับคุณผู้ชมครับก็นะครับเจ้ากล่องนี้นะครับหาซื้อได้ที่แค่ของ gundam base นะครับซื้อได้แค่กับ gundam base ทำไมมันพูดกันดั้มยากจังวะ นะครับก็มันซื้อได้ที่ gundam base นะครับเจ้าตัวนี้นะครับก็เป็นตัว limited เนาะตอนนี้ก็รู้สึกจะหาไม่ได้แล้วนะครับก็จะหาได้ก็คือตามตลาดนะครับที่พ่อค้าเขาซื้อขายกันนะครับแต่ว่าไปที่gundam base ตอนนี้น่าจะไม่มีแล้วนะครับด้วยความที่เป็นตัว limited ด้วยนะครับอันนี้ไม่แน่ใจเรื่อง detail เหมือนกันนะว่าตอนนี้ยังมีอยู่หรือเปล่านะครับลองหาข้อมูลดูนะครับก็ ดูจากความยาวกล่องนะครับ ตัวนี้นะครับ รู้สึกพี่เจบอกมาว่าได้มาประมาณ 6,800 บาทนะครับก็ราคานะครับขอบอกเลยว่าไม่ใช่สุลต่านอย่าไปซื้อนะครับ <laughs> แพงจริงนะครับก็มือใหม่ก็ข้ามตัวนี้ไปนะครับแต่ก็มาดูรายละเอียดข้างในกันนะครับว่ามันสวยงามแค่ไหนนะครับไปรับชมไปพร้อมผมเลยนะครับไป เรามาดู detail กล่องนี้ใกล้ๆกันเลยนะครับนี่ครับเจ้าตัวนี้นะครับอย่างที่เห็นนะครับคือมันยาวกว่าเฟรมของiPhone อีกนะครับเนี่ยก็คือมันยาวมากนะครับโอเคเรามาดู detail หน้ากล่องกันก่อนนะครับเจ้าตัวนี้นะครับเป็น Master Grade นะครับเป็น mg 1/100 นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับมันเป็น mg 1/100 The Gundam Base Limited Unicorn Gundam Perfectibity นะครับเจ้าตัวนี้นะครับอยู่ที่ ความยาวกล่องเนี่ย ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ายาวเท่าไหร่แต่ว่าถ้าใครมีเอาเจ้าตัว Strike Freedom นะครับเจ้าตัวนี้ยาวพอๆกับเจ้า Strike Freedom เลยนะครับ อ่ะเรามาดู detail ด้านข้างกันดีกว่านะครับ detail ด้านข้างนะครับก็จะมี ลักษณะของมันให้ดูนะครับนี่คือเจ้ายูนิคอร์นนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็น frame สีฟ้านะครับแต่ว่า body มันจะเป็นสีขาวนะ ตัวตีเนี่ยยูนิคอร์นกันดั้มที่เราเห็นเนี่ยจะเป็น frame สีแดงใช่ไหมแต่เจ้าตัวนี้จะเป็น frame สีฟ้านะครับอันนี้คือ unicorn mode ของมันนะครับ ก็อันเนี้ยมือเนี่ยมันเหมือนของแบนชีเลยนะครับแถมมีหางมาด้วยนะครับดูโคตรเท่เลยอ่ะอันเนี้ยเนี่ยเท่จริงๆนะครับดู นี่ครับ นี่ครับแล้วก็นี่ครับวิธี transform ก็มีนะครับด้านข้างนะครับมี cockpit นะครับแสดงให้เห็นอยู่ แล้วก็นี่นะครับเจ้าตัว Destroy Mode นะครับเนี่ยดูความเท่ของมันนะครับโอ้โหมีมือแบบแบนชีขวานแบบ อะไรเนี่ยขวานที่นั่นจั่ว <laughs> ทำไมขวานมันใหญ่อย่างวะโอ้เท่จริงๆนะครับดู เห็นแล้วอยากได้เองเลยนะครับนี่ครับดูปีกมันนะครับเหมือนเจ้าตัวเฟนิกซ์เลยนะครับเป็นม้าขาวที่เหมือนเฟนิกซ์เลยนะครับ แล้วก็เป็นเหมือนแบนชีนอมด้วยนะครับเนี่ยคือเจ้าตัวนี้เหมือนรวมเอาม้าทั้งหมดนะครับทุกสายพันธุ์มารวมกันเลยนะครับทั้งแบนชีทั้งยูนิคอร์นทั้งเฟนิกซ์นะครับมารวมอยู่ในตัวเดียวกันเลยนะครับดูครับโคตรเท่เท่จริงสุดยอดไม่อยากจะอวยเลยนะครับเนี่ยถ้าข้างในออกมาผิดหวังนี่ทำไงนะครับเนี่ยโอเคดูด้านหน้าด้านนี้ไปนะครับนี่ครับดูความสวยของมันนะครับก็จะประมาณนี้นะครับดูอีกด้านหนึ่งกันดีกว่านะครับ มาอีกด้านหนึ่งนะครับเราก็จะเห็นเจ้าตัวนี้นะครับยืนแบบ Action Base นะครับแล้วก็จะมี อะไรเนี่ย Armored Armor XC นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจ detail กันนะครับยังไม่ได้ลง detail ขนาดนั้นนะครับอันนี้อาวุธนะครับก็จะมี Beam Rifle แล้วก็ Hyper Bazooka นะครับซึ่งเป็นอาวุธมาตรฐานของยูนิคอร์นทุกกล่องเลยนะครับมีทุกกล่องนะครับอันเนี้ยไม่ว่าจะเป็น Ver.Ka OVA มีเหมือนกันนะครับ นี่ครับด้านข้างนี่คือ Gundam Base นะครับที่สามารถซื้อได้นะครับแล้วก็นี่ QR code นะครับลองไปยิงแล้วก็ไปสอบถามดูนะครับว่าเจ้าตัวนี้ยังมีอยู่หรือเปล่านะครับเรื่องราคานี่ก็อย่างที่บอกไปนะครับแรงนิดนึงนะครับ <laughs> โอเคก็ detail กล่องก็จะมีประมาณนี้นะครับขอหมุนกลับที่เดิมก่อน อ่ะ detail ก็ประมาณนี้นะครับหน้ากล่องนะครับดังนั้นเรามาดูในกล่องกันเลยดีกว่านะครับอย่าเสียเวลาเลยนะครับไปเปิดพร้อมกันเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แม่จะเขย่าก็กลัวกล่องฉีกเนาะกล่องมันสวยด้วย ปึ๊บ โอ้ยโอ้ยโอ้ย 6,000นะครับ 6,000นะครับไอ้ตั้ม 6,000นะเว้ย 6,000 6,000เปิดดีๆเอ้ย 6,000โอ้ยอย่าหักนะลูกนะอย่าหักนะลูก 6,000นะลูก 6,000ขอวางอย่างเบาๆมือนะครับนี่ครับก็มาดูของด้านในกันดีกว่านะครับนี่ครับด้านในก็จะมีเป็นล็อกๆเลยครับ3ล็อกนะครับด้วยกันนะครับแยก part สีมาเรียบร้อยนะครับนี่ตัว frame นะครับ part ขาว part กระเป๋าอะไรอย่างนี้นะครับแยกมาเรียบร้อยนะครับ เราต้องหาสิ่งที่เราต้องหาก่อนนะครับรายการนี้นะครับถ้าคุณผู้ชมดูบ่อยคุณผู้ชมจะรู้นะครับมันก็คือ คู่มือนั่นเองนะครับเนี่ยคู่มือของมันนะครับเดี๋ยวเรามาดูคู่มืออย่างเดียวกันก่อนดีกว่านะครับไปมาเรามาเริ่มดูในส่วนของคู่มือนะครับแค่คู่มือนะครับก็แตกต่างกับเจ้าตัวม้าที่ผมเคยรีวิวไปทุกตัวเลยนะครับก็เป็นดีไซน์แบบ limited อะเนาะเป็น limited นะครับมันก็เลยต้องฉีกนิดนึงนะครับผมถ้าใครยังไม่เคยดูม้าตัวอื่นนะครับดูที่ตัว i ด้านบนได้เลยนะครับผมแปะไปให้แล้วนะครับก็มาดูกันเลยนะครับ โอ้ นี่หน้าแผงเหรอ3หน้านะครับแผงมี3หน้าทำจริง3หน้าเลยเหรอปกตินี่เห็นเต็มที่คือ2หน้านะครับอันนี้คือ3หน้าเลยนะครับแล้วก็มีตัวที่ไม่ต้องใช้อยู่โหบานเลยครับดูนะครับ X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  นี่เต็มเลยนะครับกากบาทไว้เนี่ยแล้วให้มาทำไมไว้เนี่ยโอ้โหดูดิเนี่ยเป็นชิ้นส่วนแบบอะไหล่นะครับเยอะแยะเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเรามานับไปพร้อมกันดีกว่านะครับว่าเจ้าตัวนี้มีทั้งหมดกี่แผงนะครับนับเลยครับ3แผงนะครับทั้งหมดนะครับมีประมาณ43แผงนะครับอาจจะนับตกไปนะครับขออภัยด้วยนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีกี่แผงแน่แต่นับคร่าวๆนะครับทั้งหมดมีทั้งหมด43แผงนะครับโอ้โห43แผงคนประกอบมันต้องอึดขนาดไหนคุณผู้ชมแค่20แผงนี่ผมยังประกอบเป็นวันเลยนะครับเนี่ยโอ้โห ยอมใจจริงๆนะครับ ก็ดูนะครับ detail นะครับนี่ก็จะมีรายละเอียดนะครับก็มี Armored Armor DE นะครับใกล้ๆนะครับ มี Armored Armor DE นะครับมี Head Unit Backpack แล้วก็มี แขนซ้ายแขนขวาหน้าอกนะครับ กระโปรงขาซ้ายขาขวาแล้วก็ Beam Magnum Hyper Bazooka นะครับแล้วก็มี Hyper Beam Javelin นะครับซึ่งอันนี้น่าจะเป็นอาวุธใหม่นะครับอันนี้ผมไม่เคยเห็นจริงนะครับขออภัยด้วยนะครับที่ไม่ได้ลง detail นะครับ มาดูกันต่อเลยนะครับหน้าต่อไปเป็นไงนะครับ นี่ครับ ในส่วนของคู่มือนะครับที่เป็นจุดส่วนประกอบนะครับก็ ดูรวมๆแล้วเนี่ยวิธีการต่อเนี่ยก็คล้ายๆเจ้าพวก เฟนิกซ์หรือพวกม้าขาวปกตินะครับแต่ว่าสิ่งที่มันจะเด่นก็คือมันมีอุปกรณ์มาให้ค่อนข้างเยอะนะครับเช่นนี่นะครับดูแขนนะครับอันนี้เจ้าตัวพวกเฟนิกซ์ไม่มีนะครับ แต่ว่าแบนชีมีนะแต่ถ้าจะซื้อ2อันแล้วก็เอามาผสมกันนะครับผมแนะนำนะซื้อตัวนี้ดีกว่านะครับมันมีให้ทุกอย่างเลยจริงๆนะครับดูครับดูไปเลยนะครับดูไปพร้อมๆกันนะครับ unbox ก็ต้องดูให้ครบนะครับผม ไปกันต่อครับไปกันต่อนี่ครับ backpack ไอ้ backpack หน้าตาแปลกๆว่ะไอ้ backpack ของม้าขาวไม่ได้แบบนี้นะครับดูนะครับใกล้ๆนี่ฮะ backpack มันแปลกๆนะครับผมไม่เคยเห็นนะครับ มันจะออกแนวเป็นปีกไหมดูทรงมันเหมือนปีกเนาะใช่ครับมันเป็นปีกเลยอะเห็นปะเนี่ยมันเหมือนปีกนกอะ ดีไซน์ดีนะเนี่ยแปลกๆดีอะผมไม่เคยเห็นเหมือนกัน ก็อาวุธก็จะมีประมาณนี้นะครับเนี่ยหน้า part อาวุธก็มีครบนะครับมีวิธีประกอบหางเฟนิกซ์มาด้วยนะครับ อันนี้ถ้าเป็นของ Unicorn Phoenix นะครับมันคือหางของภาค Narrative นะครับแต่ตัวนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่า มันอยู่ในภาคไหนนะครับตัว Perfect Mobility เนี่ยไม่รู้อยู่ภาคเดียวกันหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวถ้าคุณผู้ชมอยากรู้ประวัติมันนะครับก็อย่าลืมติดตามชมรีวิวเจ้าตัวนี้ด้วยนะครับ <laughs> ขายของล่วงหน้าเลยดิเป็นไงล่ะนะครับดูไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับมีวิธี transform ด้วยนะครับนี่ครับ transforming to destroy mode นะครับก็จะมีบอกนะครับ นี่ฮะประมาณนี้นะครับ วิธี transform ด้านข้างด้านนี้มีบอกทุกอย่างเลยนะครับปึ๊บ นี่ครับพับยังไงอะไรยังไงนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะ transform ไม่ได้นะครับก็ในคู่มือมีบอกทุกอย่างนะครับที่คุณผู้ชมต้องรู้นะครับนี่ฮะ นี่ครับ ชัดเจนนะครับรายละเอียด detail แน่นๆนะครับถ้าใครไม่มีคู่มือนะครับลองดูคลิปผมได้นะครับเผื่อจะเอาไปต่อไปอะไรนะครับแคปไปดูครับแคปไปดู นี่ครับ ตีนนะครับก็ครบแล้วนะครับครบเล่มนะครับแล้วก็มีด้านหลังนะครับปกติเนี่ยด้านหลังเขาจะพวกกันดั้มนะครับเขาจะมีเป็นหน้าของมันนะครับแต่ว่าไม่รู้นะครับเจ้าตัวนี้ฉีกนะครับก็คือด้านหลังนะครับเป็นปกนะครับปกก็คือเอาจุดติด decal มาใส่ซะเลยนะครับ <laughs> ได้เหรอวะไม่ได้เหรอวะ ก็แปลกดีนะครับนี่ครับจุดติด decal นะครับครบครันนะครับ แต่ผมรู้สึกว่า decal มันน้อยๆนะครับเนี่ยดูดิเห็นปะผมรู้สึกว่ามันน้อยๆนะครับหรือมันผมคิดอาจจะคิดไปเองนะครับว่ามันน้อยนะครับแต่ ก็ไม่รู้สิผมว่าตัวอื่นมันน่าจะเยอะกว่านี้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมม้าขาวนะครับม้าขาวก็คือม้าขาวนะครับจุดติด decal ก็จะประมาณนี้นะครับก็รวมๆแล้วนะครับคู่มือนะครับโคตรเท่นะครับ box art มันสวยมากนะครับ ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินนะครับก็จบไปนะครับสำหรับคู่มือของเจ้า Perfectibity นะครับก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในกล่องต่อเลยนะครับโอเคมาดูในส่วนของกล่องนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับว่ามันจะแบ่งเป็น3บล็อกนะครับซึ่งแต่ละบล็อกเนี่ยก็จะใส่ อยู่เต็มทุกบล็อกเลยนะครับทุกถุงนะครับแล้วก็มาดูนะครับในส่วนของ decal ก่อนนะครับอันนี้คือ decal ของมันนะครับอันนี้นะครับเป็น decal ขูดนะครับแล้วส่วนด้านในเนี่ยเป็นอันนี้รู้สึกจะเป็น decal น้ำนะครับเป็น decal น้ำแล้วก็อีกอันนึงเป็นสติกเกอร์ฟลอยนะครับที่อยู่ด้านในนี้นะครับ ก็มีทั้งหมด3 decal นะครับก็เลือกเอานะครับว่าจะใช้ decal ไหนแต่ว่าแบบขูดเนี่ยก็ ถ้าเป็นของ bandai เนี่ยผมก็ขอบอกเลยว่ามันก็ใช้ได้นะครับโอเคแล้วก็ตัว decal น้ำเนี่ยไม่รู้จีนทำออกมาหรือยังนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะยังนะเพราะว่าด้วยความเป็น limited ด้วยนะครับไม่รู้มันทำหรือยังนะครับก็ ลองใช้ดูนะครับผมว่า เขาให้มาครบตาม detail ที่เห็นใน เจ้าตัว คู่มือเลยนะครับสวยงามนะครับ โอเคเราไปดูอันอื่นต่อนะครับจบไปในส่วนของ decal ทีนี้นะครับเราจะมานับกันนะครับว่าแต่ละส่วนเนี่ยแต่ละช่องเนี่ยมีกี่ถุงนะครับเดี๋ยวนับไปพร้อมกับผมเลยนะครับไป 1 2 3 4 บล็อกแรกนะครับมีทั้งหมด4ถุงนะครับบล็อกที่2ครับ1 2 3 4 5 6 7 8บล็อก2มี8ถุงนะครับแล้วก็มาดูบล็อกสุดท้ายนะครับ1 2 3 4 5บล็อกสุดท้ายนะครับมีทั้งหมด5แผงนะครับโอเค ก็ เปลี่ยนอะไรนะมี4มี8แล้วก็มี5นะครับ5แผงนะครับเอ้ยไม่ใช่5แผง5ถุงนะครับขออภัยด้วยนะครับที่พูดผิดก็มาดูในส่วนของพลาสติกกันดีกว่านะครับพลาสติกดูอันนี้นะครับคือ part น่าจะเป็น part frame ของมันนะครับก็ผมรู้สึกว่าเจ้าตัวนี้นะครับ frame สีฟ้าเนี่ยถ้าเทียบกับยูนิคอร์นเฟนิกซ์นะครับ ก็ผมรู้สึกว่าเจ้าตัวนี้จะรู้สึกเข้มกว่าหน่อยหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ได้เข้มกว่ากันมากนะครับ นี่ฮะ ฉีดสีผมไม่ต้องพูดถึงนะครับของแท้ยังไงมันก็ดีนะครับ อ่ะ มาดูของอันนี้กันบ้างนะครับอันนี้ part สีดำนะครับก็ถือว่าไม่ได้ดำสนิทนะครับเหมือนดำดำปนน้ำตาลมานิดๆนะครับแล้วก็ เจ้าตัวอันนี้น่าจะเป็นส่วนกระเป๋านะครับแล้วก็พวกเท้านะครับ ก็ดูนะครับการฉีดสีพลาสติกนะครับก็ เหมือนจะ จริงๆอะมันเหมือนเคลือบด้านมาแล้วนะครับเหมือนพวกเคลียร์ด้านนะครับก็สวยสดงดงามครับผมนี่ฮะ วัสดุแข็งแรงแน่นอนนะครับของbandai มาดูในส่วนของนี่กันบ้างดีกว่านะครับ part สีฟ้าแบบด้านนะครับอันนี้คือ ตัว part สีฟ้านะครับก็จะมีเขานะครับแล้วก็มีอันนี้น่าจะเป็นส่วนขาแล้วก็ส่วนตรงหัวนะครับก็เป็นส่วนพวก Psycho Frame นะครับที่อยู่ติด Psycho Frame นะครับอันนี้ก็ไม่ใช่แบบนีออนนะครับไม่เหมือนกับเจ้าตัวนี้นะครับอันนี้เป็นแบบด้านมาเลยนะครับเป็นแบบด้านก็ ถือว่า detail เนี่ยก็สวยสดงดงามนะครับไม่มีรอยอะไรนะครับแต่ก็แอบเห็นรอยติๆอยู่นะเห็นไหม มันก็เป็นรอยพลาสติกนะครับซึ่งฉีดสีไม่สม่ำเสมอหรือว่ามันเป็นลายของมันไม่รู้นะครับเหมือนชุบสีแล้วมันไม่ไปมัน อารมณ์เหมือนเวลาคุณทาสีแล้วมันไม่ไปทางเดียวกันนะครับมันก็จะเห็นอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับก็ไม่ถือว่าเป็นปัญหานะครับของแพงนะครับแค่เห็นราคาก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันดีไปหมดแล้วนะครับ ก็เอามาดู มีอะไรให้ดูอีกอ่ะ นี่ครับ การแยกสีของเขานะครับนี่ฮะ part นี้นะครับ โอ้ สีมันเหมือนกันไหมเนี่ยผมว่ารู้สึกว่าสีมันต่างกันนะครับใช่ครับผมสีมันต่างกันนะครับเจ้าตัว frame ตัวนี้นะครับกับเจ้าตัวอาวุธ part อาวุธนะครับสีมันแตกต่างกันนะครับเจ้าตัวนี้จะดูอ่อนกว่านิดนึงแล้วก็เจ้าตัวนี้จะดูเป็นความเป็น เป็นฟ้าแล้วก็อมเขียวนิดนึงนะครับก็โคตรสวยอ่ะ ผมรู้สึกว่า ขวานมันเนี่ยอันนี้คือเอฟเฟกต์ขวานแน่ๆอยู่แล้วนะครับ ด้วยความที่ detail มันก็ดีนะครับแล้วก็พลาสติกเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นนีออนที่ดีอ่ะผมว่าถ้าเอาไปชุบแสงหรือเหมือนเอาไฟนะครับส่องอัดนะครับผมว่ามันน่าจะเรืองแสงได้ด้วยมั้งคิดว่านะครับก็เดี๋ยวเรามาทดลองกันนะครับในตอนที่เราประกอบเสร็จกันแล้วนะครับ แล้วก็ดูนี่ครับผม โอ้โหมันคืออะไรเนี่ยนี่ครับไม่รู้นะครับว่ามันคือเตาปฏิกรณ์หรืออะไรไม่รู้นะครับใหญ่มากนะครับนี่ดูนะครับดูเท่าแขนผมนะครับนี่ดูวัดกันนะครับ นี่ครับใหญ่มากเลยนะครับ อันนี้ไปติดตรงไหนเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจนะครับเฮ้ยดูดิใหญ่มากเลยอ่ะ แล้วก็นี่ครับ part โล่นะครับ นี่ครับก็รายละเอียดพลาสติกก็จะประมาณนี้นะครับ โอเครายละเอียดในกล่องคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับขอโทษด้วยนะครับที่ผมไม่สามารถลง detail ให้เห็นถึงในแผงได้นะครับเนื่องจากว่าพี่เจมเนี่ยเขาให้มา unbox นะครับแต่ว่าเขาจะไปประกอบเองนะครับก็อยู่ในช่วงล็อกดาวน์ด้วยเนาะที่เขาประกาศมานะครับไม่รู้ว่าวันที่ออกอากาศไปเนี่ยคุณผู้ชมจะรู้หรือยังนะครับว่ามันล็อกดาวน์แล้วนะครับเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเอาไปประกอบเองนะครับผมก็เลยไม่สามารถ แกะถุงให้ดูได้นะครับขออภัยด้วยนะครับก็ลองพูดคุยกันหน่อยดีกว่านะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเจ้าตัวนี้นะครับอย่างที่บอกไปว่าราคาอยู่ที่ 6,000 กว่าบาทนะครับ 6,000 บวกบวกนะครับตอนนี้ไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะครับก็อย่างที่บอกนะครับ ตัวพลาสติกมันก็ดูดีไม่ใช่ดูดีอะผมว่ามันสุดอะนะครับวางมันของแท้มันก็สุดอยู่แล้วนะครับจะมีดีกว่านี้เหรอไม่รู้นะครับไม่มีอะไรดีกว่าของแท้แล้วนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับเจ้าตัวนี้นะครับมีอาวุธมาค่อนข้างเยอะนะครับถ้าใครเป็นแฟนม้าเนี่ยจะรู้อยู่แล้วนะครับว่ามันพัฒนามาจากหลายๆตัวมากนะครับไม่ว่าจะเป็นแบนชียูนิคอร์นขาวเฟเน็กอะไรพวกนี้มันรวมมาอยู่ในตัวนี้ทั้งหมดเลยนะครับก็คุณผู้ชมอยากจะรู้ประวัติของเจ้าตัวนี้นะครับแล้วก็อยากเห็นจุดขยับจุดอะไรอย่างนี้นะครับก็ผมไม่ได้ขายนะแต่รอดูคลิปประกอบมันนะครับอันแน่จะพึ่งนะครับอย่าพึ่งไปไหนนะครับก็วันนี้มา unbox เฉยๆนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปประกอบเจ้าตัวนี้กันดีกว่านะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับที่ผมจะประกอบเจ้าตัวนี้นะครับนี่ครับหวังว่าจะได้ความรู้แล้วก็การรีวิวเจ้าตัวม้าขาวนะครับหรือเรียกว่า ยูนิคอร์น <laughs> ไม่อยากอ่านชื่อเลยอ่านชื่อให้อีกทีหนึ่งก่อนจากกันนะครับ The Gundam Base Limited Unicorn Gundam Perfectibity นะครับก็ก่อนจากกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับว่าเรามีโปรเจกต์ในการทำสีกันอยู่นะครับผมไม่ได้ลืมนะครับแต่ว่าช่วงนี้นะครับก็ฝนตกฝนอะไรนะครับก็เลยยังไม่ได้ทำสักทีนะครับเร็วนี้แน่นอนนะครับในการทำสีของเจ้าตัว6642 daban นะครับก็อย่าลืมติดตามชมด้วยนะครับ วันนี้นะครับพอแค่นี้แหละโอ๊ยพูดซ้ำหลายรอบแล้วเจอกันคลิปหน้าผมคุณผู้ชมบ๊ายบาย